โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาสอนการ ไม่สอนสิมันเป็นอีเวนต์ครับผมมันเป็นอีเวนต์หา skin ของเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับไม่ใช่เซิร์ฟเบต้าจีนเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการหา skin หรือหา เพื่อ ก็เพื่อ skin เนี่ยไอสัตว์ <laughs> กูจะพูดทำเหี้ยเยอะแยะเนี่ยก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มีวิธีอะไรมากนะครับในการหา skin นะครับแล้วก็หาได้ 100% นะครับ 100% นะครับย้ำว่า 100% เท่านั้นนะครับผมโอเคครับวิธีแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ร้านค้านะครับตอนนี้นะครับร้านค้าของเซิร์ฟเบต้านะครับ มันยังอัปเดตอะไรไม่เรียบร้อยนะครับช่างมันครับเราไม่สนใจนะครับเราจะไปดูที่ skin นะครับ skin นะครับมาที่ shop Ruby นะครับผม ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมโอเคมันก็จะมี skin ประมาณ4ตัวนะครับมีเซลฟิตนะครับแล้วก็ โตโร่แล้วก็ วีล่านะครับแล้วก็ไวโอเลตนะครับร่างตัวจีนโอเคนะครับตอนนี้ก็คือว่าผมจะลองซื้อเป็นเซลฟิตก่อนนะครับแล้วก็ลองไปแลกดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมซื้อเซลฟิตก่อนนะครับถ้าเกิดได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยขออภัยนะครับผมโอเคก็หลักๆแล้วก็มาที่ ไปที่ shop Ruby เหมือนเดิมนะครับผมโอเค อยู่ไหนวะโอเค จ้องทำไมเนี่ย shop Ruby โอเค ซื้อไปเซลฟิต โอเคครับผมก็ซื้อนะครับผมจะลองซื้อเซลฟิตนะครับโอ้โหเชี่ย โอ้โห ดูครับผม แค่50อันล่อไปแสนกว่าเชี่ยโคตรแพง โอเคครับก็อันนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะ รอขอปรับอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันแพงเหลือเกินนะครับโอเคถึงยังไงถ้าเราซื้อไม่ได้ซื้อได้นะครับเราก็ไม่สามารถเข้าไปแลกได้นะครับเมื่อกี้นี้โอเคเดี๋ยวเรามาที่กิจกรรมกันหน่อยดีกว่ากิจกรรมนะครับอันล่าสุดนะครับมีไปถึงเดือนหน้านะครับผมทุกคน อ่ะ ก็นะครับผม เล่น1ครั้งนะครับ ก็จะได้1อัน login 1ครั้งนะครับก็จะได้1อันไป2อันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเล่นกิจกรรมอื่นมันจะได้อีกหรือเปล่านะครับแต่อันนี้นะครับ18อันได้ทาร่า1ตัว27อันได้แก๊ก1ตัวนะครับแล้วก็33อันได้แวนเฮลซิงนะครับผม1ตัวนะครับผม ประมาณนี้นะครับกิจกรรมอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ากิจกรรม มันแจกของมันแจกได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นกาลีอีก1ตัวนะครับเป็นรวมแล้วนะครับเป็น4ตัวนะครับผม ในกิจกรรมนี้นะครับผมโอเคก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็นะครับลองไปเล่นดูนะครับผมมีสอนโหลดแล้วนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้หรือยังไงนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดใหม่นะทุกคนโอเคนะครับไปละไว้เจอกันใน part หน้านะครับ